บอลมีกบาลเล่าขานตำนาน football
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่คือ football ท็อป 10 นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันบรรยากาศอาจจะดูเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับแต่ผมมาเหมือนเดิมนะครับพร้อมกับจะนำ10 สุดยอดในวงการ football มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วงของการปิดฤดูกาลเนี่ยก็คงไม่มีอะไรเร้าใจไปกว่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนนัก football กันนะครับใครจะย้ายไปไหนหรือว่าอะไรยังไงตอนนี้ก็เป็นข่าวดังแต่มีผู้จัดการทีมอยู่คนหนึ่งนะครับที่ได้รับการยกย่องว่าทำการซื้อขายนัก football อย่างชาญฉลาดที่สุด มีชื่อเสียงด้านนี้มาอย่างยาวนานคือซื้อมาถูกขายออกไปแพงคนนั้นก็คือผู้จัดการทีมอาร์เซนอลอาร์เซนเวนเกอร์ครับผมจะพาท่านไปพบกับ10สุดยอด นะครับนัก football ที่เวนเกอร์ได้เซ็นสัญญาเข้ามาในทีมอาร์เซนอลอันดับที่10 เอ็นวานโกคานู ค่าตัวเพียง 4,500,000 ปอนด์เท่านั้นถ้ายังจำกันได้นะครับนักเตะไนจีเรียรายนี้เนี่ยจริงๆแกเป็นดาวรุ่งอยู่ในทีมไนจีเรียนี่แหละอินเตอร์มิลานก็เห็นแววรุ่งนะครับก็เซ็นสัญญาเข้ามาก่อนแล้วแกมีปัญหาเรื่องหัวใจก็จะพยายามจะปล่อยตัวออกไปนะครับเรียกว่าไม่มีราคากันเลยในที่สุดเวนเกอร์ก็ตัดสินใจที่จะใส่คานูเข้ามาอยู่ในทีมในราคาแค่ 4.5 ล้านนี่แหละคานูสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมให้กับอาร์เซนอลมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการครองบอลของคานูที่ทำให้คู่แข่งในพรีเมียร์ลีกได้เวียนหัวนะครับแฟนๆอาร์เซนอลคงจำได้ดีเรียกว่าเป็น 4.5 ล้านที่คุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับคานู อันดับที่ 9 โคโล ทูเร่ แฟนๆอาร์เซนอลพอรู้ไหมครับว่าทูเร่มีค่าตัวย้ายเข้ามาอยู่ในอาร์เซนอลเท่าไหร่เพียงแค่ 150,000 ปอนด์เท่านั้นค่าตัวยังไม่ถึงล้านปอนด์เลยนะครับตัวนี้แต่ขายออกไปให้กับแมนซิตี้แพงกว่านั้นหลายเท่าตัวตอนแรกเนี่ยนะครับโคโลตูเร่เล่นศูนย์หน้าแต่เวนเกอร์ปรับให้มาเล่นเซนเตอร์จนโด่งดังคับฟ้าอยู่ถึงปัจจุบันนี้และทูเร่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของชุดไร้พ่ายของอาร์เซนอลด้วยที่ทั้งฤดูกาลไม่แพ้เลยครับคงจำกันได้อันดับที่ 8 โรแบร์ ปีแลสค่าตัว 6.5 ล้านปอนด์เขาว่ากันว่าถ้าปีแลสเล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่าตัวต้องไม่ต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์มาจากฝรั่งเศสแล้วก็มาเป็นศิษย์รักซึ่งแฟนอาร์เซนอลก็รักปีแลสมากๆปัจจุบันก็เป็นช่วงสุดท้ายของการค้าแข้งของปีแลสแล้วแต่เชื่อว่าแฟนๆกันเนอร์ทุกคนคงจำได้ดีถึงลีลาการลากเลื้อยของปีกเขาแพะลายนี้นะครับว่าคุ้มขนาดไหน 6.5 ล้านถูกมาก อันดับที่ 7 โรบิน ฟานเพอร์ซี่ ค่าตัวแค่ 2.75 ล้านปอนด์เท่านั้น ฟานเพอร์ซี่เนี่ยปัจจุบันพัฒนาตัวเองมาเป็นยอดศูนย์หน้าอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกและของโลกใบนี้แล้ว ถ้าจะมีการซื้อตัวจริงๆปัจจุบันไม่ใช่ 2.75 ล้านปอนด์แน่ๆต้องกำไรมากกว่านั้นเป็น 10 เท่าเวนเกอร์เนี่ยแกตาคมจริงๆนะสำหรับการที่ไปได้แฟนเพอร์ซี่มาแฟนๆอาร์เซนอลคงจะรู้ดีว่าเพอร์ซี่เนี่ยระดับไหน อันดับที่ 6 มาร์คโอเวอร์มาค่าตัว 7 ล้านปอนด์ถือว่าเป็นการลงทุนค่อนข้างสูงในยุคนั้นแต่โอเวอร์มาร์ก็พาความสำเร็จมาสู่อาร์เซนอลอย่างมากมายครับย้ายมาจากอายักซ์อัมสเตอร์ดัมในปี 97 ปีกจรวดรายนี้ทำผลงานให้กับอาร์เซนอลอย่างโดดเด่นจริงๆและในที่สุดก็โดนบาร์เซโลนา ซื้อตัวไปด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรเลย อันดับที่ 5 เฟดริก ลุงเบิร์กค่าตัวเพียง 3 ล้านปอนด์เท่านั้นปีกขวาที่มีหุ่นทรมานใจสาวนั่นคือโอ้โหแกรูปร่างดีมากนะครับค่าตัว 3 ล้านปอนด์ย้ายมาจากสวีเดนตอนแรกๆก็ดูเหมือนไม่มีแววอะไรเพราะไม่มีชื่อเสียงเลยในที่สุด แฟนๆอาร์เซนอลทุกคนก็จดจำลุงเบิร์กและแฟน football ทั่วโลกก็จำลุงเบิร์กได้ในลีลาลากเลื้อยอันเป็นเอกลักษณ์ของแกวันนี้ถึงจะไม่ได้อยู่กับอาร์เซนอลแล้วแต่ก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นได้คุ้มค่าตัวอย่างมหาศาลจริง3ล้านที่ถือว่าถูกมากกับผลงานที่แกทำให้กับอาร์เซนอลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การช่วยศูนย์หน้ายิงประตูซึ่งแบ่งเบาศูนย์หน้าได้เยอะมากๆอันดับที่ 4 พาทริก วีเอร่าค่าตัว 3.5 ล้านปอนด์อดีตกัปตันทีมยุคไร้พ่ายของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล เวียร่าย้ายมาจาก AC มิลานครับก่อนที่จะอยู่กับอาร์เซนอลถึง 9 ปีเป็นกัปตันทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรในที่สุดม้าลายยูเวนตุสก็เซ็นสัญญาคว้าตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 13.7 ล้านกำไรมโหฬารครับ อันดับที่ 3 นิโคล่า อเนลกาคนนี้ย้ายเข้ามาร่วมทีมอาร์เซนอลในฤดูกาล 1997-98 ช่วงนี้ก็ 30 กว่าแล้วนะอาเนลกานะครับแล้วก็เล่นอยู่กับเชลซีจอมพเนจรคนนี้เนี่ยตอนที่เวนเกอร์ไซน์ค่าตัวเข้ามาแฟนๆอาร์เซนอลจำได้ไหมครับว่าค่าตัวเท่าไหร่ 500,000 ปอนด์เท่านั้นครับซึ่งในที่สุดอาร์เซนอลก็ขายไปให้เรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 22.3 ล้านปอนด์กำไรมโหฬารอีกครั้งหนึ่งสำหรับเวนเกอร์ตาคมจริงๆ อันดับที่ 2 เทียรี่ อองรี ค่าตัว 10.5 ล้านปอนด์วันนี้แพงที่สุดแล้วนะครับที่เวนเกอร์ไซน์มาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของสถิติยิงประตูสูงสุดแล้วครับอองรีเนี่ยให้กับสโมสรอาร์เซนอลในประวัติศาสตร์อาร์เซนอลไม่มีใครยิงประตูมากเท่าเขาอีกแล้วเพราะก็ซัดไป 226 ประตูเวนเกอร์รู้จักอองรีเป็นอย่างดีเคยทำงานร่วมกันมาที่โมนาโกมาก่อนตอนอองรียังเป็นเด็กๆอยู่เลยค่าตัวแค่ 10.5 ล้านปอนด์นั่นเองแต่ผลงานที่เขาทำให้เนี่ยมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มทั้งสิ้นอันดับที่ 1 เชส ฟาเบกัสเชส ฟาเบกัสเนี่ยมาจากทีมชุดเยาวชนของบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวเพียง 1 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งปัจจุบันแฟนๆก็คงจะรู้ว่าบาร์เซโลนากำลังจะทุ่มเงินซื้อไปในค่าตัวประมาณ 3-40 ล้านปอนด์ บาร์เซโลนาขาดทุนเต็มๆ แต่คนที่กำไรคือ อาร์เซนอลและอาร์เซนเวนเกอร์ และนั่นก็คือ 10 สุดยอดการซื้อตัวของเวนเกอร์ยอดผู้จัดการทีมตาเหี่ยวที่สุดคนหนึ่งแห่งยุคนะครับและในสัปดาห์หน้าผมจะมีอะไรมาฝากกันอีก สัปดาห์นี้เนี่ยแฟนๆอาร์เซนอลก็คงจะชื่นใจกันไปนะครับและสัปดาห์หน้าติดตามกันนะครับว่าผมจะมีอะไรมาฝากนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนรายการบอลมีกบาลครับวันนี้ช่วงตามตำนานเรามายืนอยู่ที่วิทซ็อกเกอร์ครับพุทธมณฑลสาย 2 แต่หูแปลกตากันนะครับเพราะว่าเดิมทีเราเคยอยู่ที่สโมสรท่าเรือไทย FC กันเป็นประจำวันนี้เราตามมาพูดคุยกับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยซึ่งเป็นผู้รักษาประตูคนแรกในรายการนี้ครับพบกับวิลาศน้อมเจริญ
เริ่มต้นจากชีวิตนี้ก็คือการเป็นนักเรียนจ่าเข้าโควต้า football ของทีมทหารอากาศซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ย ทหารอากาศเนี่ยรุ่งเรืองมาก ก็คู่แข่งกันกับพวกราชประชาแบงค์เทพอะไรเนี่ยฮะ มีโควต้านักกีฬาเราก็เป็นดาวเด่นของจังหวัด ซึ่งบ้านเกิดก็คือฉะเชิงเทรา เป็นดาวเด่นแล้วก็เข้ามารับ การคัดเลือกกับเขา แล้วก็ได้รับโควต้านั้นๆได้สิทธิ์นั้นๆหลายๆอย่างก็บรรจุเป็นนักเรียนจ่าเป็นทหารอะไรเงี้ยก็เล่นอยู่ระยะหนึ่งก็ ด้วยความผันผวน ได้มีผู้ใหญ่เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยนะมีผู้ใหญ่การท่าเรือ ได้ติดต่อกันคุยกันในส่วนหนึ่งว่าสนใจไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่า อยากลองท้าทายกับชีวิตในส่วนหนึ่งก็ได้ลาออกจากราชการมานะมาอยู่กับการท่าเรือ แล้วก็ได้รับความดูแลจากผู้ใหญ่ท่าเรือเนี่ยท่านนี้ก็ขอออกนามเลยก็ได้เพราะว่าไม่เคยลืมแกคือ ท่านนายแพทย์หมอทรงวงศ์วานิช คือเป็นพ่อเป็นบิดาของ football การท่าเรือเลยแหละก็คือตรงนั้นทุกคนเคารพนับถือรู้กันอยู่แล้ว ก็ได้มา ทำชื่อเสียงให้กับการท่าเรืออีกทั้งที่ทำให้กับทหารอากาศเสร็จแล้วณปัจจุบันพี่ลาออกเนี่ยพี่ก็ยังใช้สิทธิ์ทหารอากาศอยู่ก็คือมีรับบำเหน็จบำนาญอะไรพวกนี้นะฮะรับบำนาญอยู่ ในรายชีวิตอยู่ ก็ถ้าความสำเร็จก็มากมายฮะตั้งแต่ไต่เต้าเล่นได้แชมป์ถ้วยรองแชมป์ถ้วยเล็กถ้วยงอแล้วก็มาแชมป์ถ้วยขอแล้วก็จน พัฒนาตัวเองมาเป็นทีมชาติคู่กับพี่เกี้ยงนะในขณะนั้นเราก็ยังอายุน้อยกับเพื่อนเป็นดาวรุ่งเลยแหละอะไรเงี้ยก็ ถือว่ามีความสุขในส่วนหนึ่ง แต่เพียงว่า ได้ย้ายมาท้าทายชีวิตใหม่กับการท่าเรือเนี่ยก็ณตอนนั้นต้องบอกก่อนเลยว่าที่การท่าเรือเนี่ย มีประตูที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยแต่เพิ่งวางมือไปก็คือพี่นาวีสุขยิ่งเพราะฉะนั้นการท่าเรือไม่มีประตูแล้ว ก็เลยมีความรู้สึกมาแล้ว ได้เล่นได้ยืนได้อะไรด้วยก็ท้าทายก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วไม่ต้องใช้คำว่าไม่ใช่มาเก็บเกี่ยวความสามารถในการยืนเป็นมือหนึ่งที่นี่แล้วก็ คว้ารางวัลให้เขาก็เยอะแยะเลยตั้งแต่มาก็คือแชมป์ฟินครับแชมป์ถ้วยกออะไรเหมือนกันแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ตัวเองขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่ ที่ตรงนั้น ก็เท่ากับสองที่เนี่ย ได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วก็สร้าง ถ้วยรางวัลให้กับสโมสรสองที่นี้ก็ เกือบทุกถ้วย สูงสุดของตัวผมเองเนี่ย ก็คือ พี่ได้เป็นตัวแทนเนี่ย ทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติบอลชายหาด แล้วก็ได้ไปแข่งขันที่บราซิล แล้วก็ทีมชุดนั้นเนี่ยก็มีน้องๆหลายคนที่ช่วยกันและทำเซอร์ไพรส์ให้ กับวงการ คือชนะทั้งสเปนชนะฝรั่งเศสเนี่ยเข้าอันดับไปตัดเชือก จนได้ที่4กลับมาแล้วก็ในส่วนตัวพี่เองเนี่ย ก็ได้รับการโหวตตำแหน่งผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม football ชายหาดโลกมาณปีนั้นนะ ซึ่งก็มีความภูมิใจมากที่ว่า ไปทำหน้าที่ให้ประเทศชาติแล้วก็ทำทีม ให้เข้าอยู่ ในอันดับ4ได้เพราะไปครั้งนั้นเป็นม้านอกสายตาว่าง่ายไม่มีใครมองว่าทีมไทยมาจากไหนอะไร คนไทยเราเนี่ยมีทักษะเทคนิคที่ดี แม้กระทั่งที่พี่ไปบราซิลเนี่ยนะไปเห็น หรือพวกบราซิลเขา ก็ยอมรับพวกเราเหมือนกันว่าขายเขามีการทั้งแต่เพียงว่าความมุ่งมั่นมันจะต่างกันเท่านั้นเอง ก็เลยทำให้การเล่นบอลเล็กๆเนี่ย ใช้พื้นที่เล็กๆเนี่ยการทำงานคล้ายกันไม่ว่าจะยุโรปหรือเอเชียหรือที่ไหน มันเก็บพื้นที่กันง่ายมันก็เลยทำให้พัฒนาได้ไวกว่า คือตรงนั้นเลยก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จง่ายกว่า แล้วในช่วงขณะนั้นพี่ก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงขณะนั้นเนี่ย บอลเล็กเข้ามาพอดี บอลเล็กเข้ามาพอดีมันก็ทำให้คึกอะ ทำให้ มันเป็นกีฬาใหม่ด้วยแต่ใหม่สำหรับเรา มันอาจจะเก่าสำหรับทางซีกยุโรปแล้ว เพราะว่าพี่ต้องบอกก่อนว่าสายยุโรปเนี่ย เขาเล่นจากบอลเล็กมาแล้วไปสู่บอลใหญ่ แต่ของเรากลับเอาบอลใหญ่ลงไปเล่นบอลเล็ก นะเริ่มต้นนะแต่ตอนนี้พี่ดูแล้วโอเคเขาพัฒนากันดีขึ้นก็กลายเป็นว่าใครจะเล่นบอลเล็กก็เล่นบอลเล็กไปเลยเลือกเล่นไปเลยได้ก็มีตัวเลือกเยอะแหละ คือจริงๆพี่เองเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าปกติเมื่อก่อนสมัยพี่เล่นเนี่ย พี่เป็นคู่อริกับราชประชาเพราะพี่อยู่ทีมสโมสรทหารอากาศ โดยกำเนิดแล้วก็การท่าเรือด้วยย้ายไปอยู่นั้นเพราะฉะนั้นในระหว่างสองช่วงเนี่ย มีทีมราชประชาที่รุ่งเรืองอยู่แล้วก็ได้เตะกันตลอดนะ ช่วงหลังเนี่ย ก็เห็นมีความรู้สึกว่าเขาเริ่มแบบซบเซาลงไป นะฮะแล้วก็ได้มี อดีตนักบอลของราชประชาเนี่ยฮะทั้งเป็นรุ่นพี่และรุ่นน้องอะไร ได้พบปะสังสรรค์กันอยู่ตลอดนะในสายเลือดของ football แต่ละทีมเนี่ยเจอกันแล้วก็ได้คุยกัน อยากจะ ทำราชประชาขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็นั่นเป็นความคิดเห็นของ ฝ่ายสายเลือดราชประชา อันนี้ตอนนี้มันเป็นอาชีพก็ต้องบอกก่อนว่าอาชีพเนี่ยมันไม่จำกัดแล้วว่าต้องเป็นสายเลือดราชประชาแล้วถึงจะอยู่ราชประชา ก็ใครก็ได้ที่มีความสามารถที่จะ โชว์ความสามารถของตัวเองเนี่ย รับการเป็นโค้ชเป็นอะไรในฝ่ายบริหารได้หมดก็คือตรงนี้ที่มาแล้วก็คิดกันว่า อยากจะทำราชประชาให้มันขึ้นมาใหม่เพราะชื่อเสียงเนี่ยมีอยู่แล้ว
แค่รออยู่ตรงนั้นจะปีนขึ้นไปหา ไม่ต้องรอ บอลมีกบาลเล่าขานตำนาน football รู้จริง รู้ก่อนรู้เรื่อง football บอลมีกบาล